Hi จ้าทุกคน วันนี้ก็อยู่กับแอดแกมช่อง GamMariano นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะขอเปลี่ยนจากคำว่าแอดแกมเป็นพี่แกมนะครับผม เพราะว่าคลิปนี้พี่จะมาพูดถึงเรื่องการเดินทางไปที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ม.เกษตรศาสตร์กำแพงแสนที่พี่กำลังเรียนอยู่นั่นเองจ้าทุกคน ก็จริงๆแล้วพี่เนี่ยเคยทำคลิปรีวิวหอไปแล้วถึง 2 ครั้งด้วยกัน มีตอนอยู่ปี 1 ที่ทำคลิปรีวิวหอใน แล้วก็ตอนขึ้นปี 3 นะผมที่ทำคลิปรีวิวดีคอนโดนั่นเองนะครับผมใครที่ไม่เคยดูหรือว่าเพิ่งมารับชมที่คลิปนี้นะผมก็อย่าลืมไปรับชมที่ปุ่มตัวไอบนขวาได้เลยนะจ๊ะกลับมาที่คลิปนี้กันดีกว่าครับก็ตอนนี้นะผมอยู่ในช่วงปี
Okay.
2566 นะผมอยู่ในช่วง KU รุ่น 83 นั่นเองก็ขอยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนั่นเองนะครับผมโอเมเดโตโกไซมา จะขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมพี่ชื่อแกมาอยู่คณะวิศวะคอมพิวเตอร์ปี 4 แล้วตอนนี้นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นพี่ senior ที่โตสุดในบรรดารุ่นทั้งหมดแล้วนั่นเองนะครับผมก็เพื่อเป็นการเสียนาฬิกาก่อนที่จะไปรับชมนะผมก็อย่าลืมคนละ1ไลค์1แชร์1 sub และ2ไลค์2แชร์2 sub เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับและเราไปรับชมบรรยากาศตอนเดินทางไปที่คณะวิศวกรรมศาสตร์กันเลยจ้า let's go ในคลิปนี้นะครับจุดสตาร์ทที่พี่จะเริ่มต้นนะผมก็จะเริ่มต้นที่ดีคอนโดเนี่ยนะครับเพราะว่าพี่อาศัยอยู่ตรงนี้เนาะให้เราเดินทางไปเรื่อยๆนะผมในตรงส่วนของดีคอนโดเนี่ยมันจะมีทางแยกอยู่2ทางคือเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวาถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยเราจะเจอกับพวกตลาดลานสบายสามารถไปลงอุโมงค์สำหรับรถจักรยานยนต์ได้เพื่อไปโผล่ที่ในมหาลัยโดยที่เราไม่ต้องไปเจอกับพวกถนนใหญ่รถยนต์อะไรต่างๆนานาเพื่อป้องกันอุบัติเหตุนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเรามาด้วยรถยนต์นะครับผมให้เราเลี้ยวขวานี่นะครับผมแล้วพอเราเลี้ยวขวาไปทีนึงแล้วเนี่ยมันจะเป็นทางที่เราเลี้ยวซ้ายอย่างเดียวเพื่อที่จะไปตรงมหาลัยนั่นเองนะครับผมพอเราเลี้ยวซ้ายเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราตรงไปเราจะเจอกับ3แยกไฟแดงก่อนเข้ามหาลัยนะครับผมก็ในส่วนของตรงนี้ให้เราชิดขวารอสัญญาณไฟเพื่อเลี้ยวขวานั่นเองนะครับผมเสร็จปุ๊บพอเราเลี้ยวขวาเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอกับข้างหน้ามหาลัยซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นทางเข้าหลักนะครับผมจริงๆมันมีหลายทางมากๆเลยครับแต่ว่าในคลิปนี้พี่เนี่ยจะขอยกตัวอย่างมาเฉพาะทางเข้าด้านนี้ด้านเดียวเท่านั้นนะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราตรงไปเรื่อยๆนะครับผมและเราก็จะเจอกับทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นที่จอดรอรถตะไลที่จะพาเราเข้าไปข้างในได้นั่นเองในกรณีที่เราไม่ได้ขับรถเป็นหรือว่าไม่ได้เอารถมานั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีอีกทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นทางที่เราสามารถเอามอเตอร์ไซค์ไปจอดเพื่อที่ไปขึ้นรถตู้เพื่อไปเกษตรบางเขนหรือว่า BTS หมอชิดกับ MRT จตุจักรได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีพวกร้านอาหารต่างๆเช่น Texas Steak แล้วก็จะมี iStudio ของกำแพงแสนด้วยเอาไว้มาซื้ออุปกรณ์ accessory ต่างๆนานาของ Apple นั่นเองนะครับผมทีนี้เนี่ยก็ให้เราตรงไปเรื่อยๆพอเราตรงมาถึงตรงที่บ่อน้ำทางด้านซ้ายแล้วเนี่ยมันจะมีทางเลี้ยวซ้ายอยู่ทางหนึ่งครับผมซึ่งทางเนี้ยน้องใหม่หลายคนหรือว่าบางคนที่ไม่ใช่นักสำรวจของมหาวิทยาลัยเนี่ยก็อาจจะไม่รู้นะผมว่าทางด้านซ้ายเนี่ยมันสามารถไปโผล่ที่ตึกคณะเราได้โดยที่ไม่ต้องตรงไปที่สระพระพิรุณเลยนั่นเองนะผมซึ่งในคลิปนี้แหละครับที่พี่จะพา ทุกๆคนไปทัวร์ทางโค้งด้านซ้ายนั่นเองนะผมก็ไปเลี้ยวซ้ายกันเลยจ้ะทุกคนพอเราเลี้ยวมาทางโค้งตรงนี้แล้วนะครับเนี่ยตรงไปเรื่อยๆนะผมทางด้านซ้ายเราจะเห็นกับบ่อน้ำหนึ่งที่เราเห็นมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับผมแต่พอเลยบ่อน้ำหนึ่งไปแล้วเนี่ยเราจะเจอกับหอพักนานาชาตินั่นเองนะครับผมซึ่งไอ้ตรงด้านขวาเนี่ยมันจะยังไม่มีอะไรมันจะมีแต่แม่น้ำที่ยาวไปเรื่อยๆเลยตรงเนี้ยนะครับผมก็ตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งพอตรงมาแล้วเนี่ยเราจะเจอกับทางเลี้ยวซ้ายกับขวานะครับผมทางเลี้ยวซ้ายมันจะไม่มีอะไรหรอกครับแต่ทางเลี้ยวขวาเนี่ยมันสามารถไปโผล่ที่สนามกีฬาได้นั่นเองนะครับผมและพอเลยทางเลี้ยวไปสนามกีฬาทีหนึ่งแล้วเนี่ยเราจะเจอกับทางเลี้ยวที่สามารถเลี้ยวไปเจอกับร้านสหกรณ์หรือเซเว่นได้นั่นเองนะผมและจะทำให้เราสามารถเดินทางไปที่อาคารศูนย์เรียนรวมต่างๆได้นั่นเองนะครับผมโอเคในส่วนทางเลี้ยวขวาถัดมาที่มีกำแพงลายสีขาวแดงตรงนี้นะครับมันจะเป็นทางเลี้ยวที่ไปตรงคณะศึกษาศาสตร์ได้นั่นเองรวมไปถึงเราจะสามารถทะลุไปโผล่ตรงอาคารศูนย์เรียนรวมต่างๆได้นั่นเองนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งทางที่เราสามารถไปได้คือที่นี่มันไปได้หลายทางครับพี่ก็ขอแนะนำให้น้องๆนะผมถ้ามีเวลาเยอะๆและชอบสำรวจเนี่ยก็แนะนำให้ไปสำรวจกันบ่อยๆนะครับผมแต่คือตอนที่พี่เข้ามาปี 1 ปี 2 ปี 3เนี่ยมันเป็นยุคโควิดแบบบุกเบิกเลยไงครับก็เลยแบบไม่ค่อยได้เข้ามาในมหาวิทยาลัยเรียนก็เรียนแต่ออนไลน์เนาะ โอเคครับในส่วนของทางเลี้ยวขวาถัดไปเนี่ยเราจะเจอกับคณะสัตวแพทยศาสตร์นั่นเองนะครับผมก็จะมีเนื้อที่ที่เยอะมากๆเลยพอๆกับวิศวะเลยก็ว่าได้นะทีนี้เราก็จะเจอกับทางเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายที่เป็นสี่แยกตรงนี้นะครับผมตรงนี้มันก็จะสามารถไปโผล่ที่คณะสัตวแพทยศาสตร์รวมไปถึงคณะวิศวะก็ได้นะผมแต่มันจะต้องเลี้ยว2ทีนะผมเพราะฉะนั้นพี่ไม่แนะนำให้เข้าตรงนี้นะผมแต่จะแนะนำให้เข้าตรงนี้ครับนั่นก็คือข้างหน้าป้ายที่เขียนว่าคาร์บอยแลนด์ตรงนี้นะครับผมมันจะมีทางเลี้ยวที่เป็นโค้งแง่งๆตรงนี้ครับผมก็ให้เราเลี้ยวขวาตรงนี้เลยนะครับผมพอเลี้ยวขวาตรงนี้แล้วใช่ไหมครับน้องจะเห็นว่ามันมีทางเลี้ยวด้านซ้ายโผล่ไปด้วยซึ่งตรงเนี้ยเราก็สามารถเลี้ยวเข้าไปจอดที่ใต้ตึก E9 ได้นั่นเองนะครับผมแต่ในส่วนตรงนี้พี่จะขอตรงไปเพื่อที่จะพาไปเลี้ยวตรงสี่แยกตรงนี้นั่นเองนะครับผมพอเราเลี้ยวสี่แยกตรงนี้เนี่ยเราจะเจอกับตึกด้านซ้ายสีส้มๆเนี่ยจะเป็นตึกเครื่องกลผสมคอมนั่นเองนะครับผมโดยที่ชั้น1กับ2เนี่ยจะเป็นเครื่องกลและชั้น3กับ4จะเป็นคอมนั่นเองนะครับผมและตรงไปเรื่อยๆทางด้านซ้ายของเรานะผมจะเป็นตึก E9 หรือว่าตึกวิศวะรวมและรวมสาขาอุตสาหการเข้าไปด้วยนั่นเองนะครับผมเป็นตึกที่น้องๆจะต้องได้มากันอยู่แล้วในกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นรับน้องนู่นนี่นั่นกิจกรรมบูมพี่บัณฑิตที่จะถึงในเร็วๆนี้ก็จะต้องทำกิจกรรมตรงนี้เนาะโดยที่ตึก E9 ตรงนี้จะมีทางเลี้ยวซ้ายไปด้วยซึ่งเลี้ยวไปทำไมหนึ่งก็คือเราสามารถเลี้ยวไปเพื่อออกไปทางถนนชมพูพันทิพย์ได้นั่นเองและ2ก็คือเลี้ยวมาเพื่อไปจอดรถเข้าไอเกียคาเฟ่นั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้นะผมจะเป็นคาเฟ่แห่งเดียวของคณะวิศวกรรมศาสตร์นั่นเองมันไม่ได้มีดีแค่เฉพาะขายน้ำขายขนมนะผมตรงนี้เราสามารถใช้เป็นห้องประชุมต่างๆของคณะวิศวกรรมศาสตร์ได้นั่นเองนะครับผม โอเค พี่จะขอวนกลับมาที่ตรงสี่แยกก่อนที่เราจะเลี้ยวเข้าไปหาตึก E9 นะผม ตรงนี้เดี๋ยวพี่จะพาเราตรงไปนะผม ถ้าเราตรงไปเนี่ยแล้วมองซ้ายนะผม เราจะเจอกับสโมสรวิศวะนั่นเอง รวมไปถึงแลนด์มาร์คของคณะวิศวกรรมศาสตร์กำแพงแสนด้วยนั่นเองนะครับผม ไอ้ตรงนี้มันก็จะมีสี่แยกอีกนะผม พี่จะไม่ขออธิบายอะไรมาก เราก็ลองไปสำรวจกันดูเนาะ เดี๋ยวพี่จะขอเลี้ยวซ้ายแล้วออกไปทางถนนชมพูพันทิพย์ก่อน พอพี่เลี้ยวซ้ายมาแล้วเนี่ย ทางด้านขวาของเราจะเป็นสาขาของชลประทานเนาะ แล้วเดี๋ยวพี่จะเลี้ยวซ้ายกลับไปที่ E9 อีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเค แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งเพื่อเข้ามาที่ตรงตึก E9 นะครับผม พอกลับมาแล้วตรงเนี้ยเนี่ยมันจะมีสี่แยก เดี๋ยวพี่จะพาน้องๆนะผมเลี้ยวซ้ายไปดูนะผม ซึ่งพอเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยน้องจะเห็นว่ามันมีตึกอยู่ 2 ตึกที่อยู่ซ้ายกับขวา ขอเริ่มที่ตึกสีฟ้าด้านขวาก่อน ตรงนี้จะเป็นตึกสาขาวิศวะอาหารนั่นเองนะครับผม ซึ่งตึกตรงเนี้ยภาคเรามีโอกาสได้เข้าไปเรียนบ่อยสุดแล้วครับในช่วงประมาณปี 2 กับปี 3 แล้วก็ตึกด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นตึกของสาขาโยธานั่นเองนะครับผม ภาคเราก็จะมีโอกาสที่ได้เข้าไปเรียนในห้องนี้อยู่ แต่ไม่ได้บ่อยมากนะผม แล้วพอตรงไปพอเรามองขวาเนี่ยน้องจะเห็นว่ามันมีโรงอาหารขนาดเล็กสามารถมาซื้ออาหารขนมกินได้นี่นะผม
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปพาทัวร์ตึกคณะวิศวกรรมศาสตร์ม.เกษตรศาสตร์กำแพงแสนนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมพี่แกมพาไปแค่เส้นทางเส้นโค้งเส้นเดียวนะผมจริงๆมันสามารถไปเส้นตรงที่ไปสระพระพิรุณได้นั่นเองนะผมแต่ว่าเมื่อคำนวณระยะทางแล้วก็คำนวณจากประสบการณ์ที่พี่แกมเคยลองเดินทางทั้ง2เส้นทางเนี่ยไอทางเส้นโค้งเนี่ยมันจะมีความยาวกว่าทางที่ไปสระพระพิรุณแต่ว่ามันจะไปถึงไวกว่าเพราะว่าตัวเส้นโค้งที่เราไปตรงเนี้ยมันมีเนินระนาดน้อยนั่นเองนะครับผมแต่ว่าไอ้ตรงไปสระพระเนี่ยมันมีเนินระนาดที่เยอะกว่าแล้วไหนจะต้องเลี้ยวไปมาอีกเนาะเอาเป็นว่าใครสะดวกเดินทางเส้นทางไหนก็เดินทางที่เส้นทางนั้นนะครับผมแล้วในคลิปที่พี่แกมพาไปทัวร์เนี่ยมันก็จะมีบางตึกที่ตกหล่นไปนะผมพี่แกมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแต่ทุกท่านนะผมสามารถทักมาคุยกับพี่แกมใน
Okay.
IG ได้เดี๋ยวพี่แกมจะส่งแผนผังของคณะวิศวกรรมศาสตร์ให้ดูเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆ KU83 รวมไปถึงน้องๆ KU84 85 86 ที่จะมาถึงในอนาคตเร็วๆนี้พี่แกมก็ขอฝากคลิปนี้ให้กับน้องๆรุ่นหลังๆต่อไปนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมอ๋อลืมบอกอย่างหนึ่งไอตอนที่พี่แกมรีวิวตรงตึกคณะวิศวะคอมเราอะที่มันเป็นตึกที่รวมอยู่ในเครื่องกลอะซึ่งปัจจุบันตอนนี้เขากำลังสร้างตึกใหม่ของวิศวะคอมอยู่นั่นเองนะครับผมแต่ว่าพี่แกมนั้นไม่ทันแล้วเรียนจบไปก่อนรุ่นที่จะทันนะผมพี่แกมคิดว่าน่าจะเป็นรุ่น KU82 ขึ้นไปนะน่าจะทันเพราะว่าน่าจะสร้างเสร็จภายใน 2-3 ปีที่จะถึงนี้แหละเนาะโอเคคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะผมอย่าลืมคนละ1ไลค์1แชร์1ซับให้พี่แกมด้วยนะครับและคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้าทุกคน